ฝันนั้นมันไม่เคยไปไกล ฝันไม่เคยหนีเราไปไหน แค่ทำเหมือนเดิมแค่ยื่นมือไปอาจมีวันนั้น ในสักวันหนึ่ง
ตอนพี่เชอร์ประกาศจบการศึกษาเป็นยังไงบ้าง ก็เอาจริงๆคิดว่า member ทุกคนอ่ะก็ตกใจ ไม่มีใครไม่ตกใจหรอกค่ะ คือก็แบบว่าพอกลับใช่ไหม เขาก็เรียกกลับไปนั่งอ่ะ แล้วก็นั่งอยู่ แล้วก็ฟังแบบว่าพี่เชอร์ประกาศใช่ไหม ฟังพี่เชอร์พูด พี่เชอร์ก็พูดนู่นนี่นั่นก่อน แล้วอยู่ดีอ่ะไม่มีจังหวะอะไรเลยอ่ะ ทุกคนก็รู้ใช่ไหม พูดชื่อแล้วปึ๊บเลย แล้วทุกคนก็ ก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกคนจะอย่างนั้นอะอยู่ข้างล่าง ก็ ฮะ <laughs> ทุกคนจะเป็น feel นั้น แล้วก็ก็คืออึ้งอะค่ะทุกคน ใช่ ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นแบบ ที่สุดแล้วของของ โฟร์ตี้เอท Thailand อะคือแบบว่าตั้งแต่ก่อนที่เราจะเข้ามา บี เอ็น เค อะเขาก็เป็นคนที่ทำให้เรารู้จัก บี เอ็น เค อะไรเงี้ย ก็รู้แหละว่าวันหนึ่งอาจจะต้องมีเวลานี้มาถึงใช่ไหม แต่ก็พอมาจริงๆอะมันก็แบบ โอ้ อะไรอะมันก็แบบว่าใจหายแหละ ก็คือใจหายทุกคนอะไรเงี้ย คือก็เหมือนตอนปีที่แล้วอะที่แบบว่าพี่ๆรุ่นหนึ่งอะก็เริ่มที่จะประกาศออกไป มันก็ feel แบบใจหายไปทีละคนอะไรเงี้ย ใช่ ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนแบบตำนานจริงๆอะเขาพูดออกมาอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ ตอนแรกเราก็แบบงงมึนๆงงๆอยู่อะ ทุกคนเป็นอย่างนั้นเลยนะ member ทุกคนที่นั่งอยู่ก็แบบ ฮะ อะไรเงี้ย อืม ใช่ ก็คิดว่าไงอ่ะ ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่เชอร์เสมอแหละ ให้ตลอดไป เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากจริงๆในทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลย แล้วก็เป็นคนที่สู้มาก อดทนมาก แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีมากๆ ทุกๆอย่าง ใช่ ก็หนูก็ยังพูดอยู่เสมอว่าแบบเขาก็เป็นกัปตันของกัปตันมาโดยตลอด แล้วก็ทุกครั้งตั้งแต่เราอยู่ บี เอ็น เค อ่ะ กัปตันคนแรกในชีวิตของเราก็คือเชอปาง แล้วก็เป็นคนเดียวจนถึงตอนนี้ แล้วก็แบบมีเขาเป็นแบบ เป็นไอดอลเป็นทุกอย่างของพวกเรา ตั้งแต่หนูมาที่ ซี จี เอ็ม ครั้งแรกเราก็ใช้ตำแหน่งของการเป็นกัปตันวงอะ หนูก็ดูเขาเป็นตัวอย่าง แต่เราไม่ได้จะแบบทำ ตามนั้น ก็เราก็เป็นสไตล์ของตัวเอง แต่ว่าเขาก็จะเป็นแบบอย่างของเราอยู่เสมอ อะไรอย่างนั้น เวลามีอะไรที่ไม่สบายใจ หรือแบบรู้สึกว่าจะต้องถามใครดี เราก็จะนึกถึงแฮปเชอร์ พี่เชอร์ ชิเฮนินเชอร์ปางเป็นคนแรกอะไรเงี้ย ใช่ เราก็เลยแบบว่า อืม นั่นแหละมันก็คือความใจหาย ตั้งแต่รุ่นหนึ่งแล้ว ต้องบอกมาว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่แบบพี่ๆรุ่นหนึ่งแต่ละคนเริ่ม ประกาศไปอะไรเงี้ย ก็ โอ้ ร้องไห้เป็นล้านรอบทุกคน <laughs> แต่ก็เห็นทุกคนมีความสุข แล้วก็เดินทางในเส้นทางใหม่ๆของแต่ละคนแบบมีความสุข ก็รู้สึกยินดีแล้วก็อวยพรด้วย เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนที่เดินออกมาเหมือนกัน ไม่ช้าก็เร็ว มันก็ต้องเป็นวันของเราด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าเราก็เลยมาคิดกับตัวเองว่าเออก็ต้องทำทุกอย่างในตอนนี้ที่ยังมีเวลาอยู่อะให้เต็มที่ที่สุด ใช่ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับทุกอย่างแหละ คือแบบว่าหนูก็ยังอยู่ไงทุกคน คือปีนี้ทุกคนก็ยังเห็นหนูอยู่ <laughs> ปีนี้เรายังอยู่กับทุกคนแน่นอนนะคะ <laughs> ทุกคนก็ต้องมีเวลาของตัวเองแหละ แบบว่าบางทีอะเราก็รักที่จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าบางทีแล้วมันก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วเหมือนกัน เหมือนที่พี่เชอร์พูดว่าแบบมันก็จะต้องถึงเวลาให้กับน้องๆคนอื่นแล้ว ใช่ไหม มันก็จะต้องเป็นวันหนึ่งที่หนูออกไป มันก็ต้องถึงเวลาของคนอื่นบ้างเหมือนกัน คิวเธอบอกล่วงหน้าสักสามปีได้ไหม มันไม่ถึงแล้วอะ <laughs> บอกยังไง บ้า บอกยังไงสามปีอะมัม <laughs> ทุกคนในที่นี้ก็รู้ใช่ไหมว่าหนูสัญญาเดียวกับรุ่นสอง <laughs> สัญญาเดียวกับรุ่นสอง เคยบอกไปแล้วประมาณสามรอบ <laughs> เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าหนูสัญญาเดียวกับรุ่นสอง เพราะฉะนั้น <laughs> มันก็ใกล้แล้วอะค่ะ <laughs> เพราะนี้ก็เดือนเมษาแล้วใช่ปะ ไม่ปีหนึ่งมั้ง ประมาณนั้น อืม นั่นแหละ ก็ถือว่าบอกแล้ว <laughs> บอกเป็นในๆ เอ้า บางคนก็บอกว่าอยากให้พูดเพื่อให้เตรียมตัว บางคนก็ไม่อยากให้พูด จะต้องทำยังไง <laughs> จะต้องทำยังไงอะ <laughs> อืม ทุกคนอยากให้หนูพูดไหมล่ะ อยากให้หนูพูดก่อนนานๆไหม แชร์แล้วกัน คือมีอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเร็วมาเนี้ย ก็นั่งกับนั่งเครื่องบินกลับมาทำงานที่เชียงใหม่ แล้วก็ได้นั่งมาคู่กับพี่ลีนะ แล้วก็แบบว่านั่งกันอยู่สองคนอะไรเงี้ย ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้กัน ก็แบบพูดไปพูดมาทุกคน ร้องไห้กันอยู่บนเครื่องบินอยู่สองคน <laughs> นั่งร้องไห้กันอยู่สองคนอะ อยู่บนเครื่องบิน <laughs> เมื่อเร็วๆนี้เองแบบว่าเออบางทีก็คุยเรื่องอนาคตของวง หรือว่าคุยเรื่องแบบนู่นนี่นั่น ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยู่แล้ว หรือนู่นนี่นั่นอะไรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ก็คุยก็แชร์กัน แล้วก็แบบร้องไห้อยู่บนเครื่อง <laughs> นี่คือนับนับดูแล้วอ่ะ มันน้อยมากเลยนะทุกคน เพราะว่า ซี จี เอ็ม อ่ะ ปีหนึ่งอ่ะ ก็จะออกประมาณแค่สองซิงใช่ปะ เพราะว่าด้วยอะไรหลายอย่างทำให้เราแบบว่าออกซิงเกิลได้แค่ปีละสอง ก็เลยนับนับดูแล้วอ่ะ ก็จะเหลืออีกแค่หนึ่ง หนึ่งซิงปะ ไม่หนึ่งก็สองอะเพราะแต่ก็ไม่รู้ว่าสองจะทันหรือเปล่าด้วย แล้วพอแบบมันก็เลยตกใจก็เลยแบบเออเหมือนเราแบบอยู่กับที่นี่มานานอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นแบบทั้งชีวิตของเราแล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่นับอันนี้นะไม่นับเพราะว่าซิงหกมันก็จะมีงานพวกนี้แหละใช่ปะมันก็จะมาอีกแค่ปีนี้ก็จะเหลือแค่เพียงเดียวของปีนี้แล้วก็ปีหน้าถ้าปีหน้ามาช่วงเนี้ยก็ไม่น่าทัน <laughs> อืมถ้าหนูสองคนไม่อยู่ก็ฝาก CGM48 ด้วยนะคะ ฝากต่อๆไปด้วย คิดว่าวงก็ต้องอยู่ต่อไป ฝากได้อยู่แล้วแหละ แหม แต่ละคนก็มีนู่นมีคนนั้นคนนี้ <laughs> อย่าคิดว่าฝากไม่ได้ ฝากได้อยู่แล้วแหละ <laughs> นับ จี อี ด้วย โอ้โห หนูไม่รู้เลย <laughs> ว่ายังไงดี ถ้าไม่ลงก็อาจจะไม่มี <laughs> คือเวลาลงงานอะไรที่ต้องแบบเสียเงินโทเค็นหรืออะไรอย่างงี้โหวตอะหนูจะค่อนข้างคิดเยอะมาก เพราะว่าคือก็ไม่อยากแบบว่าทำให้ทุกคนเดือดร้อนอะไรเงี้ย เรามีความคาดหวังผูกไปกับมันอยู่แล้ว แล้วเราไม่อยากเสียใจ ถ้าแบบว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ย อืม ก็เลยแบบว่าอยากมีคนถามด้วยในไลฟ์วันนี้ว่าแบบอยากลงอะไรนะที่แบบไปญี่ปุ่นไหมอะไรเงี้ยโหในใจหนูอยากไปมาก คือหนูแบบว่าอยากลงมากเลย แต่พอรู้ว่าต้องโหวตอ่ะ ก็เลย อืม ก็เลยคิดเยอะมาก ไปญี่ปุ่นอ่ะ คือแบบไม่รู้ว่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายหรือเปล่าด้วย แล้วแบบว่า <laughs> ได้แบบตอนแรกก็แบบที่ไปไทยเฟสแล้วก็เออเออเออไม่เป็นไร แต่พอเขาบอกว่าจะไปดู theater ด้วยอะไรเงี้ย เราก็นึกถึงกล่องดวงใจของเราขึ้นมาว่ากล่องดวงใจฉันอยู่แต่ใน theater <laughs> ถ้าฉันฉันไปญี่ปุ่นเองคนเดียวฉันก็อาจจะไม่ได้เจอเขา <laughs> แต่ถ้าฉันไปกับวงฉันจะได้เจอเขาแน่ๆกล่องดวงใจของฉันอะไรเงี้ย <laughs> ก่อนที่จะไม่อยู่แล้วก็อยากเจออะไรเงี้ย เอาแค่หกคนเองอะแล้วแบบคนที่ลงก็โหดๆอยู่นะ <laughs> อาจจะต้องเลือกระหว่าง จี อี โอ้ จี อี หนูก็มีเปอร์เซ็นต์ไม่ลงสูงอยู่นะ <laughs> คือแบบว่าไม่รู้ยังไม่ได้คิดเลยอะช่วงเนี้ย แต่ก็น้องหลายคนก็บอกมันเป็นปีสุดท้ายของพี่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็แบบว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่อยากเดือดร้อนอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบว่าปีที่แล้วคือแบบ โอ้ <laughs> ปีที่แล้วคือแบบทุกคนลำบากมากเลยอะ หนูไม่อยากแบบว่าถ้าหนูได้แล้วทำให้ทุกคนลำบากอย่างนั้นหนูก็ไม่อยากทำไง คือถ้ามันแบบไม่ burn เหรียญเลยหนูก็อาจจะลง <laughs> แล้วเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าเออถ้ามันไม่ได้มันก็เสียดาย เพราะมันก็เป็นเงิน อืม อาจจะไม่ลง <laughs> ไม่เป็นไร
ติดต ตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.